ธุรกิจ happy นะแต่ว่าเฮ้ยแต่ว่ามีร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเจ็บตัวอยู่เหมือนกันนะของเรา
อ่า
เออยังโควิดอะไร
ก็จริงๆก็
เพราะมันจากโควิดใช่ไหม
ก็มาจากโควิดด้วยแล้วก็พฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไปแต่พวกเราก็พยายามที่จะปรับทุกๆอย่างให้เหมือนแบบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ให้มากขึ้นเนาะ
ใช่ ครับผมก็เลือกที่จะเข้าใจวิกฤตโควิดครับเพราะ
เจ็บตัว
ใช่
ว่าพฤติกรรมคนก็เปลี่ยนแล้วก็คนที่มาทานร้านอาหารเนี่ยก็น้อยลงก็พยายามประคับประคองกันมาพอหลังจากมีการปลดล็อกแล้วเนี่ยวิกฤตมันก็ยังอยู่เพราะว่าเราทำร้านอาหารด้วยซัพพลายเออร์ด้วยวัตถุดิบเนี่ยมันราคาขึ้นสูงอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่เรื่องน้ำมันแพงเรื่องวัตถุดิบหมูไก่หรือปลาหรืออะไรเงี้ยมันขึ้นหมดดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะกระทบกับ
ใช่ อืม ใช่
บางทีกำไรที่มันเสมอตัวหรืออาจจะไม่ได้กำไรเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องประคับประคองกันไปครับผม
อืม ใช่ ใช่แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นหรือว่า Bionox ที่เราทำด้วยกันก็เข้ามาร่วมแคมเปญกับ
อืม
Shopee อันนี้ก็เรียกว่ามีแบบโปรโมชั่นหลายอย่างที่ช่วยพวกเราแล้วพวกเราเห็นก็แบบ
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นผลดีสำหรับผู้บริโภคที่ชอบช้อปปิ้งอันเนี้ยผมว่าดี
ใช่ ครับ
เจ็บตัวเยอะไหมคะร้านอาหาร
ก็ <laughs> ก็
อย่ารู้เลย หนัก
ถามว่า
มีบ้างมีบ้าง
ก็เจ็บตัวอยู่เหมือนกัน
ก็สุดอยู่เหมือนกัน
แต่เราก็มองบวกนะเราก็สู้ทุกอย่างทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอ
ใช่ใช่ ใช่เพราะเรารู้สึกว่าพอเราเปิดกันมาด้วยกันแล้วเราก็ไม่อยากจะปิดเพราะวิกฤตเนี้ยเพราะเชื่อว่าแบบหลายๆร้านอาหารก็น่าจะเจอวิกฤตเดียวกันนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็เห็นที่ปิดไปเยอะก็มีที่ยังแบบยังคงสู้อยู่ก็มีเราก็เลือกที่จะเป็นร้านหนึ่งที่ยังสู้ไปกับลูกน้องของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ต่อสู้อยู่ก็มี ครับผม
แล้วการลงทุนนะครับมันต้องเพิ่มขึ้นไหมครับแบบจะลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นเพื่อแบบให้มันกลับมาฟื้นตัวอะไรเงี้ย
ก็ต้องประคองลูกน้องกันไป
มีไหมครับ
จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนเราก็คิดมองไว้อยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ก็คือเราก็ทำควบคู่กับงานในวงการบันเทิงไปด้วย
ใช่
เราก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อยู่กับเวลามากกว่า
อืม อันนี้สำคัญเลยเรื่องสถานการณ์
เพราะจริงๆเรามีแผนที่จะทำธุรกิจที่อีกหลายชิ้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าวันนี้ก็เหมือนกับรอเพื่อประคองธุรกิจเดิมของเราก่อนอย่างร้านอาหารเนี่ยตอนนี้เราโฟกัสไปที่หนึ่งคือให้ลูกค้า
ใช่ครับ
happy แล้วก็สามารถดูแลครอบครัวดูแล
ใช่
ทีมงานดูแลลูกน้องของเราได้ก็ตอนนี้ก็
ใช่
ไปก่อนนะ
ชอบกินปิ้งย่างปะล่ะชอบปะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเปิดปิ้ง
<laughs>
มี voucher ไหมคะ
ย่าง <laughs> มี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 
ครับ อ่า
อ่ะอย่าง
มีแน่นอน
ง่ายหน่อยนะคุยกันง่ายหน่อย
อย่างคู่นี้เหมือนจับคู่ทำธุรกิจแล้วปังใช่ไหมเหมือนไปมูอะไรกันมาหรือว่าจับคู่แล้วมันปังแล้วก็เลยทำด้วยกันอะไรเงี้ย
ถ้าเปิดปุ๊บไปกินเลย
จริงๆเราไม่ค่อยสายมูนะแต่เรา
ถามว่า เราไม่ได้สายมู
เป็นสายที่แบบไหว้พระทำบุญอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ที่ทำธุรกิจด้วยกันเพราะว่าส่วนหนึ่งรู้ว่ารู้นิสัยกัน
ครับ
แล้วก็รู้ว่าเราสองคนนะไม่ทะเลาะกันเรื่องเงินแน่นอนแล้วก็ความคิดค่อนข้างไปในทางเดียวกันแล้วก็มีพี่นอกวงการอีกสองคนที่คอยจะมาแบบ
อืม ครับ ใช่
brainstorm ในเรื่องของแบบคอย discuss หลายๆอย่างเวลาเราคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เดินไปข้างหน้าด้วยกัน
เรามีข้อตกลงกันยังไงไหมเพราะอย่าง
คือ
มีหลายเคสที่เป็นเพื่อนสนิทกันพอมาทำธุรกิจด้วยกันก็จะแตกหักกันด้วยเรื่องเงินอะไรเงี้ยอยากมีข้อตกลงระหว่างกัน
ครับ อืม คือเราคุยกันมาก่อนครับว่า ธุรกิจเนี่ยมาหลังความสัมพันธ์
อืม
คือถ้าธุรกิจเจ๊งเนี่ยความสัมพันธ์ต้องคงอยู่ ดังนั้นเราเลยมองเรื่องธุรกิจเรื่องเงินเนี่ยมาหลังพวกนี้ครับมันก็เลยไม่มีปัญหากัน
ใช่
แล้วเคยแบบ
ไม่มีความเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
เออแบบมีความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการแชร์เนาะ แบบ
ส่วนใหญ่ที่ไม่ตรงกันเนี่ยเป็นเรื่องของ รสนิยมในเรื่องของในการทำ
อ่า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 
product เพราะเราเนี่ยอยากจะทำ
อ่า
product ให้มันตอบโจทย์จริงๆแล้วก็มีคุณภาพให้กับลูกค้าจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นการแชร์กันว่าเกสชอบแบบนี้กิกชอบแบบนี้แล้วเราก็มาหาตรงกลางให้เจอ
ใช่ อืม ถูกต้อง
สุดท้ายแล้วคนที่
ได้ประโยชน์ที่สุดคือผู้บริโภคครับ
ได้ประโยชน์ที่สุดคือผู้บริโภคเพราะว่าเราจะไม่ปล่อยให้คุณภาพของสินค้าออกไปเนี่ยเสียชื่อเราสองคนอยู่แล้ว
อืม ใช่
เรียกว่าทำงานกันด้วยความเชื่อใจ
ครับ
ถูกต้องความเชื่อใจผมว่าสำคัญมากๆ
ครับ
ตอนนี้ก็กัดฟันสู้ไปก่อนใช่ไหมครับยังไม่ท้อหรือว่าท้อบ้าง
ครับผม
ผ่านช่วงการท้อมาแล้ว
เออ
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าพอเราเจอปัญหาอะไรเนี่ยเรามองบวก
อืม
แล้วด้วยผมสองคนเนี่ยเป็นคนที่มองบวกอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่า
ใช่
โอเคมาอีกมาเรื่อยๆ
ใช่รู้สึกว่าพร้อมบวกหมดอะ
พอ
แต่แมนๆอย่างเราไม่มีน้ำตาตกใช่ไหมครับ
ไม่คือ ไม่มีไม่มีผม
ไม่มีครับไม่มี
ว่าคำว่าทรุดเราไม่ได้แบบถึงกับแย่หรอกแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นวิกฤตที่ไม่เคยเจอมากกว่าเนาะพอมันเป็นวิกฤตที่ไม่เคยเจอมันเหมือนแบบเราเดินเดินแบบกำลังดีๆอยู่แล้วมันอาจจะสะดุดล้มบ้างเราก็เลยต้องมาพิจารณาว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรเราจะต่อสู้กับมันยังไงอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ อืม อืม มันเป็นแค่ด้านเดียวครับมันเป็นด้านธุรกิจชีวิตไม่มีหลายด้านถ้าด้านธุรกิจเรามีอุปสรรคเนี่ยเราก็ค่อยแก้ไขปัญหาเราก็พอเราเครียดเนี่ยเราก็หากำลังใจจากครอบครัวหรือจาก
ไม่ถึงกับเซ ใช่ ใช่
เพื่อนฝูง
อืม
แล้วก็แก้ให้มันผ่านไปได้
มีแผน
ครับ
อ่าเพราะส่วนใหญ่
มีทำอะไรด้วยกันอีกไหมคะ หลังจากนี้
ก็อย่างที่บอกไงถ้าชอบกินปิ้งย่างจะเปิดร้านปิ้งย่างให้กิน
เอาปิ้งย่างเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ดีนะ
ก็เดี๋ยว
เอาเป็นว่าเราไป test มาหลายร้านแล้วแล้วก็แบบว่าได้หลายๆอย่างที่ดี
ใช่ คือเรา
คือตั้งใจจะเปิดชัวร์เลยใช่ไหมครับหรือว่า
เอ้ยตั้งใจจะเปิดตั้งใจจะเปิด
มันเป็นแค่โปรเจกต์ที่เราคิดไว้ว่าเราอยากจะทำอะไรเพิ่ม
ตั้ง
คือจริงๆอะมันมีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์นะที่เราออกแบบอะไรทุกอย่างแล้วเราแค่รอเวลาที่มันเหมาะสม
อืม ใช่
อ๋อ
อยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยเศรษฐกิจมันฟื้นด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็เข้าใจผู้บริโภคเหมือนกันว่าตอนนี้ก็คือ
ใช่ ถูก
มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากกันทุกครอบครัวนะครับ
เนอะ แล้วก็อีกอย่างพอช่วงเนี้ยพอโควิดมันหมดไปปุ๊บเนี่ยเราเชื่อว่าไลฟ์สไตล์คนอยากจะพบปะพบเจอทานอาหารด้วยกันมากขึ้นแบบ
อืม
มีการสังสรรค์เล็กๆน้อยๆมากขึ้นเราก็เลยแบบ แอบคิดประเด็นนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องเชิญพี่ๆนะครับอันนี้เรื่องจริงเปิดแน่นอนครับ
ครับผม